แซ่บบ่จ้า
อร่อยมาก อย่าไปขามเขามาก
บ่แม่น พ่อพามตัวนี้
อันนี้แม่
วันนี้ก็มากินข้าว เว้ย ทานข้าวนะครับ หลังจากที่เสร็จพิธีเช้าไปแล้ว อันนี้ก็ถวายเพลไปแล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็มาสรรกันเองบัดนี้
ไว้
ขอบคุณไก่หมุนละมุนลิ้นด้วยนะครับ 50 ตัว
โอ้
ขอให้เฮงปังๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คือบอกเลยว่าสมพ่อเพิ่นรวย สมพ่อเพิ่นมีเพิ่นมั่งเนาะ เพิ่นแจกคน เพิ่นให้คนแหม่กินแหม่ เพิ่นดูแลโตเกียวมิวสิก ดูแลฟินคลับ มาเปิดสาขา ขยายสาขา เพิ่นก็มาซัพพอร์ตอีกพี่น้อง เออ
ขยายสาขาอีกแล้ว
เขาเปิดสาขาอยู่นี่สาขาหนึ่ง สาขา 2 พัทยา
โอ้ โอ้ ไกลมาก
นี่นะครับ สาขา 2 เดี๋ยวผู้ดูแลเลยสาขา 2
ไม่ เขาจะไปซื้อแฟรนไชส์
เจอกันมื้อแลงพี่น้องนะครับ มีขายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์ด้วยราคา 129 บาท มีโชว์พิเศษนะครับผมที่แรกในขอนแก่น รอติดตามในกลุ่มปิดนะจ๊ะ โชว์พิเศษเลย
ว้าว
โชว์เสียว
อุ้ย
ผู้ใหญ่บ้านขึ้นฟลอร์ไหมคะ
ฟลอร์ 500 ดื่มขั้นต่ำขึ้นนะจ๊ะ
ว้าว เลิศเลิศ จวด
ตื่นเต้นบ่พี่น้อง ตื่นเต้นบ่ บอสบิ๊กเพิ่นบอกมาแล้วเด้ว่า ตอนแลงมีโชว์พิเศษ โชว์เสียวว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นหลาย ตั้งแต่บ่มีโชว์พิเศษ โชว์เสียวก็ยังตื่นเต้นอยู่ ส่วนสิมีโชว์พิเศษตอนแลงนี่ แม่ๆ อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะคะ 129 บาท ทักเข้าไปที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก 129 บาทคือเก่าพี่น้อง มีอีหยังให้ตื่นเต้นหลาย มีลูกๆ โตเกียวมิวสิกไปร้องเพลงนำเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้เจ้าของ <laughs> เพราะว่าเจ้าของตื่นเต้น พี่น้อง ตื่นเต้นหลาย ตื่นเต้นหลาย ผู้ใหญ่บ้านแฮ่งเว้ามาจั่งซี้แฮ่งตื่นเต้นแฮง โอ้ย เบิ่งเพิ่นนั่งกินข้าวกินน้ำเป็นตาแซ่บตานัวเนาะจ้ะ บอสบิ๊กก็เป็นกันเองกับทีมงาน นั่งกินข้าวกับพื้นกับหยังเลย เอ้า นี่ล่ะ ความดีความมีเสน่ห์ในโตของลาวก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นกันเองเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า อิหยังเกาะ ขยายสาขา โอ้ย พ่อไก่เอ้ย อย่าฟ้าวขยายสาขา สาขาแรกก่อน แม่ๆ นำบ่ทัน <laughs> แม่ๆ โตเกียวมิวสิกตามบอสบ่ทันแล้ว ลูกไก่ อัน คอกไก่น้อยน่ะตามบอสบ่ทันแล้ว ตามพ่อไก่บ่ทันแล้ว เอาสาขานี้ไปก่อนเนาะพ่อเนาะ มื้อนี้หัวแต่สิเปิดมื้อแรก อย่าฟ้าวขยายเลยเถาะ แต่ว่าคันไปขยายเปิดอยู่สาขา 2 พัทยาก็น่าสนอยู่เด้พี่น้อง สิบ่ได้นำไปอยู่บ่ พัทยา น่าสนอยู่เด้เนาะจ้ะ เป็นตาตื่นเต้น จักสิไปเบิ่งบาร์โฮส จักสิไปเบิ่งแขกเด้อ อยู่พัทยาน่าสิไปเบิ่งแขกพู้นเด้ บ่เคยเห็นต่างชาติเนาะ ก็สิอยากไปเบิ่งต่างชงต่างชาติไปซั้นตั่ว พี่น้องอย่าคิดหยังหลายเด้ สาวบึงกาฬบ่ได้คิดหยังหลายเด้ พี่น้องอะเด้คิดหลาย เอ้า ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาเว้านัวหัวม่วนกันเนาะ พอบ่ได้เหงาแต่ละมื้อแต่ละเว็น ได้เว้ากับกล้องกับพี่น้องนี่ล่ะ ได้เว้ากับแม่ๆ FC นี่ล่ะ พอบ่คลาย พอบ่เหงา พอมีหมู่มีพวก สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า แม่ๆ ตอนแลงเจอกันอยู่ในหน้าจอจ้า